สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาวเฉพาะกิจนะคะ กับลาว VIP เนาะ ประจำวันที่1ธันวาคม65นะคะคำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับลาวเฉพาะกิจตัวเด่นก็4กับ7 5กับ8 40 41 42 45 47 48 70 71 72 74 75 78 471 758 583แล้วก็475นะคะ จับคู่ก็4554 4774 4884เนาะ ต่อไปลาว VIP ตัวเด่นก็คือ1กับ4 2กับ5 10 11 12 14 15 17 18 41 42 45 47 48 49 142 542 471 751นะ จับคู่ก็1 4 4 1 1 2 2 1 4 5 5 4 5 1 1 5นะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีทุกแนวทางเด้อ อย่าลืมจับคู่ซื้อด้วยกันนะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกด Subscribe กดไลค์ให้เนาะ ถ้ามันไม่สลับกันออกเด้อ ก็จับคู่ซื้อเอานะโชคดีทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ